ก็จะได้แหวนหน้าตาแบบนี้นะครับออกมานะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้ทางท่านผู้ชมทางบ้านนะครับปลดล็อกสปริงที่โคมตรงนี้ออกมานะครับ สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MWP Autoparts Auto Group นะครับผมวันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการติดตั้งตัวหลอดไฟขั้ว H สี่ นะครับผมแล้วที่ทางท่านผู้ชมทางบ้านเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับจะเป็นตัวโคม Mitsubishi Triton นะครับผมตัว Triton Plus ช่วงปี สองพันสิบสอง ขึ้นไปนั่นเองซึ่งจะใช้เป็นหลอดไฟขั้ว H สี่ ที่จะเป็นหลอดสูงต่ำในหลอดเดียวกันนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วคลิปนี้นะครับเราต้องบอกก่อนเลยว่าเราจะเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับทั้งคนที่ทำเป็นก็ดีทำไม่เป็นก็ดีนะครับผมเพื่อให้ทางท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะลองเนาะคนเราต้องมี อะไรที่มันเป็นแบบครั้งแรกอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะดังนั้นเนี่ยถ้าอยากลองทำครั้งแรกนะครับผมสามารถศึกษาและดูจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะแต่ก่อนไปติดตามรับชมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางร้านเรานิดหนึ่งนะครับอ่ะครับผมมาถึงขั้นตอนแรกนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะ อันนี้คือเราเบิกโคมใหม่มาให้เลยนะเพื่อให้ทางท่านผู้ชมทางบ้านนะครับได้เห็นว่าการติดตั้งจริงๆอ่ะมันไม่ยากเลยนะครับผมอ่ะนี่นะครับขั้นตอนแรกให้ทางคุณลูกค้านะครับผมหรือท่านผู้ชมทางบ้านนะครับถอดยางตรงนี้ออกมาก่อนนะครับผมทีเนี้ยไอตัวยางตรงเนี้ย ทางลูกค้าต้องสังเกตเนาะถ้าจะถ้าจะติดเป็นตัวหลอดไฟ แอล อี ดี ที่มันจะมีพัดลมตรงนี้นะครับ เนี่ยจำเป็นจะต้องตัดขอบยางตรงนี้ออกก่อนนะครับขอบยางชั้นแรกนะครับผมพอตัดเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ยางหน้าตาแบบนี้มาเห็นไหมครับอ่าพอตัดพอได้ยางหน้าตาแบบนี้ออกมาแล้วนะครับ ก็ให้ทางคุณลูกค้าดูที่หลอดไฟนะครับตัวหลอดเนี่ยสำหรับพวก H สี่ มันจะมี adapter ring ก็คือแหวนตรงเนี้ยสามารถบิดทวนเข็มนาฬิกานะครับแล้วก็เอาออกมาได้แบบนี้เลยนะครับและวิธีการติดตั้งตัวหลอดที่ถูกต้องนะมีลูกค้าหลายคนนะครับหรือหลายเคสนะครับลูกค้าแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย ติดตั้งหลอดยังไงนะครับผมต้องเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับผมให้ทางคุณลูกค้านะครับผมถ้าเป็นกรณีโคมโปรเจคเตอร์หรือโคมลูกแก้วมันจะไม่เห็นตัวหลอดใช่ไหมครับให้ทางคุณลูกค้าสังเกตที่ตัวสายไฟอันนี้นะครับที่ยื่นออกมาตรงนี้นะครับ หลังจากติดตั้งไปแล้วนะครับผมตัวหลอดนะครับจำเป็นจะต้องตั้งเป็นอยู่ด้านล่างแบบนี้จำเป็นจะต้องอยู่ด้านล่างแบบนี้ที่หกนาฬิกานะครับถ้าสายไฟอยู่ด้านล่างที่หกนาฬิกาหลอดก็จะตั้งฉากแบบนี้เลยเก้าสิบองศานะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ มันอยู่ด้านนี้ หลอดจะนอนแสงจะเหินขึ้นมาข้างบนเลยนะครับแล้วก็จะฟุ้งเลยนะครับเพราะว่าตัวคัตออฟมันจะไม่เห็นนะครับ นี่นะครับถ้าแบบนี้อันนี้คือผิดนะวิธีถูกต้องก็คือให้สังเกตที่สายไฟแล้วต้องแนวตั้งแบบนี้หลังจากใส่โคมไปแล้วนะครับอ่านะครับพอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับผมหลังจากที่ทางท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมมีการถอดแหวนออกจากหลอดแล้วนะครับเป็นตัว adapter ring นะครับผมถอดออกมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็จะได้แหวนหน้าตาแบบนี้นะครับออกมานะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้ทางท่านผู้ชมทางบ้านนะครับปลดล็อกสปริงที่โคมตรงนี้ออกมานะครับ พอปลดออกมาแล้วนะครับให้เอาแหวนตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปนี่ครับพอใส่เข้าไปแล้วก็จะได้รูปหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่นะครับพอใส่แหวนเข้าไปแล้วก็ได้หน้าตาแบบนี้นะครับแล้วเราก็ กดสปริงล็อกลงไปนะครับผมนี่นะครับพอกดสปริงล็อกลงไปแล้วนะครับนี่นะครับมันก็จะยึดแน่นเลยนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปครับผมให้ทางท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ เอายางนะครับผมปิดไว้แบบเดิมแบบนี้เลยนะครับ อ่าพอปิดไปแล้วนะครับนี่นะครับ กดให้เรียบร้อยอ่ะ นี่นะครับพอมาถึงขั้นตอนการใส่หลอดแล้วนะครับผมก็ให้ทางท่านผู้ชมนะครับ กดหลอดลงไปให้สุดนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปได้เลยนะครับหมุนเข้าล็อกไปเลย นี่นะครับ หมุนให้สุดนะครับอ่าพอสุดแล้วนะครับนี่นะครับ สายไฟที่ได้นะครับจะอยู่ด้านล่างนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราให้ดูนะครับ นี่นะครับสายไฟหลังจากหมุนเข้าล็อกแล้วนะครับผมจะอยู่ที่ด้านล่างอ่าเดี๋ยวเราจะกลับโคมให้ดูเห็นไหมครับ อ่า นี่นะครับ อยู่ด้านล่างที่หกนาฬิกาตรงเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูโคมด้านหน้ากันว่าตัวหลอดจะตั้งฉากหรือเปล่านี่นะครับ นี่นะครับผมหลังจากที่เราใส่แล้วนะครับ นี่นะครับตัวหลอดก็จะตั้งฉากแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราหมุนล็อกไปแล้วตัวหลอดจะต้องตั้งฉากแบบนี้นะครับแล้วก็สายไฟนะครับ สายไฟก็จะต้องอยู่ที่ด้านล่างแบบนี้คือหกนาฬิกาอันนี้คือถูกต้องนะครับการติดตั้งขั้ว สี่ ก็ไม่ยากครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ